กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะกาแฟนะคะดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ เอส เอส Coffee Plus นะคะไม่มีน้ำตาลนะคะ ความหวานใช้หญ้าหวานแทนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนี่นะคะ มี soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นต้อง เอส เอส Coffee Plus สินค้าขายดีอีกหนึ่งตัวค่ะ
ครับวันนี้มาพร้อมกับโปรเลยนะครับหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองด้วยกันครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทครับและวันนี้นะฮะมีโปรโมชั่นเลยนะฮะซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
ข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
อ่ะมาดูนะครับในช่วงนี้แอดคาราบาวกันนิดหนึ่งนะครับลั่นไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกนั่นเองนะฮะก็คือนะครับผู้ใช้ Facebook ได้มีการโพสต์คลิปขณะคุณแอดคาราบาวขึ้นคอนเสิร์ตที่เวทีแห่งหนึ่งโดยช่วงหนึ่งครับคุณแอดคาราบาวได้กล่าวถึงเรื่องการเมืองไทยโดยมีการระบุว่าโดยได้ถามคนดูว่าถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกรัฐมนตรีให้ยกมือขึ้นแต่ก็ไม่ค่อยมีคนยกมือขึ้นมาคุณแอดจึงกล่าวบอกว่าถึงอย่างไรก็ต้องผ่านด่านพระอรหันต์ประเทศนี้ดีไซน์ออกมาแล้วว่าเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดการเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยนะและอย่าคิดมากหากโหวตแล้วนายพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่าไปเสียใจนะฮะบอกว่าถ้าอยากอยู่ดีกินดีก็อยู่ไปแบบนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะดูว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะทำอะไรนะเพราะบ้านบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมีเจ้าที่เจ้าทางหากทำอะไรเกินเลยอ่ะว่ากว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็ต้องมีการสกัดกั้น และมีการพูดบอกว่าประเทศของเราเนี่ยมีการดีไซน์ประชาธิปไตยที่เหมาะกับตัวเองแต่ถ้าจะเอาประชาธิปไตยแบบอเมริกามาก็รบกันอย่างเดียวแล้วแล้วก็เละอีกยี่สิบปีก็ไม่ฟื้นการที่ดึงเอาอเมริกามารบกับจีนเป็นอะไรที่อันตรายมากจะทำให้ประเทศเราย่อยยับและก็จะกลายเป็นประเทศยูเครนที่รบกับรัสเซียอยู่ในปัจจุบันนี้เออ
อืม อืม
จึงเป็นเหตุผลที่ตนไม่เลือกสีส้มนั่นเองนะฮะ
บางทีพี่แอดแกก็ แกก็อะไรแกไปก็มั่วไปหมดแล้วนะ ยูเครนรัสเซียอะไรแอดโอ้ อ่า
ไปใหญ่แล้วอะ
บ้านมึงเนี่ย พูดสิแสดงความคิดเห็นสิ
แล้ว คิดเห็นยังไงอาจจะให้พูดว่าอะไรอาถามมา
กูมึงต้องแสดงความคิดเห็นของตัวมึงเองมันจะมาถามกูได้ยังไงมึงไม่ใช่ควายมึงต้องแสดงความคิดเห็นของตัวมึงคนบ้านมึงเออ
อ่ะ ว่า แล้ว ความคิดเห็นเรื่องเรื่องที่เขาพูดเหรอ
ตอนที่มึงพูดก่อนจะเข้ารายการน่ะ
เออ
เออว่ามึงเจออาแอดแล้วมึงจะเดินเข้าไปทำหาอะไรอ่ะ
สวัสดี ทำไม
ไม่แน่จริง
เออสวัสดี
ไม่แน่จริง
ไม่เขาก็เขาก็เขาก็ชอบของเขาไปแล้วจะให้เราไปทำอะไรเขาได้ล่ะ
คนไม่จริงกระทิงแดง มึงต้องเดินเข้าไปหาเขาเลยอืมแล้วเหมือนที่มึงเล่าให้กูฟังเมื่อกี้อ่ะอืมเดินเข้าไปกับอีอีอะไรนะลูกอีลูกพีชอ่ะสามตัวมีกรอบด้วยอ่ะ
เออ เออ เดินเสร็จแล้วก็ไปทำอะไร
โอ้ ตอนตอนเข้าไปแต่ตอนเดินเดินเข้าไปแต่ตอนออกมาอาจจะคลานออกมาก็ได้
อ๋อหมอบคลานเคารพแสดงความเคารพผู้ใหญ่
ไม่มีเลือดออกมาจากปากด้วย
ทำไม กลับมานี่กลับมาที่ข่าวไปเรื่อยเปื่อย
กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคนเขาไม่เลือกมึงให้กูทำยังไงอ่ะเออจะจะพูดยังไงอ่ะอีโอมึงก็พูดสิมึงพูดไปเลย
เออ ก็ไม่รู้ว่าเขาชอบของเขาแบบนี
เอ้อกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะกูก็ไม่เสพแล้วข่าวการเมืองกูเคยบอกกูเคยบอกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่ากูไม่เสพข่าวการเมือง
แต่โอมแค่งง ไม่ใช่แต่แค่ แต่แค่งงเฉยๆกับการอธิบายไงว่าว่าเกี่ยว
วันแรกบอกอเมริกาพระพระพระไปยูเครนกับรัสเซียกูงงมากอาแอดบางทีอาแอดก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะเออ
เออ ทำไมอะ
อาแอดต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับไอ้นี่ไงข่าวกันข่าวต่างประเทศเยอะๆเอออาแอดบอกไปอเมริกากับจีนสักพักจะไปยูเครนกับรัสเซียอีกเออเดี๋ยวจะเป็นอิรักอิหร่านอีกเออเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อีกอืม
เออ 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 ไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยละนะคะอืม
ก็นั่นแหละก็คือเขาจะชอบอะไรเราไม่ว่าแต่ว่าคือหลักการอธิบายก็คืองงๆนิดนึงแล้วก็คิดดูอะคนที่ดูคอนเสิร์ตคงจะงงๆแบบ
ก็ยังคนดูเยอะอยู่นี่
เยอะแต่ว่าแม่เข้าใจคนฟังข้างล่างถ้าเป็นเราอยู่ข้างล่างเราก็เราก็หึอย่างเข้าใจปะเราก็จะหึอะไรวะงงปะเออมันก็จะงงกับหลักการอธิบายเออ
อืม ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยนะคะไอแอดยูเครนเนี่ยเขาจะไปเข้ากับนาโต้
อืม
แต่รัสเซียไม่ยอมเพราะรัสเซียเคยเป็นพี่ใหญ่ดูแลเขามาก่อนเข้าไม่ได้เอ
อืม อืม
อก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันอยู
อ่่า
แต่นี่มาจะปีหนึ่งแล้วรัสเซียก็ยังยึดยูเครนไม่ได้เลยเพราะได้อาวุธจากนาฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาหรือนาโต้เนี่ยเข้าไปช่วย
อื ม อืม อืม
นะคะเออ ขนาดหนูไม่ค่อยได้ติดตามข่าวต่างประเทศหนูว่าหนูยังรู้มากกว่าอาอีกนะอืม
ตอนแรกจีนกันเลยนะจีนอเมริกาเออ
จีนกับอเมริกาสักพักยูเครนกับรัสเซียเดี๋ยวสักพักจะไปในนี่นะ
เออ อะไรอะ
สงครามอ่าวตังเกีย
<laughs> ไปนู่นเลย
ไปมั่วละอืมไป
ออกไปนู่นเลยนะฮะ
อากูมั่วละ
อ่ะเลิกเลิกการเมืองเลยจบทิ้งไปเลยนะ
ค่ะ
มาดูนี่ดีกว่าณเดชน์คุกิมิยะของเราดีกว่านะเขาว่าเหินฟ้าชาวเน็ตหลุดโฟกัสว่า
เออมึงเอาข่าวอย่างเงี้ยมาให้กูพูดอย่างเงี้ยกูกูยังอยากจะพูดมาเอาข่าวการเมืองเงี้ยกูเป็นคนไม่เสพการเมืองอืม
เออ เป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ทีเดียวสำหรับนะฮะมี TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปพระเอกหนุ่มอย่างณเดชน์คุกิมิยะครับกำลังจะเหินฟ้าเล่นพาราเซลิงนะฮะ
เดี๋ยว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 หยุดหยุดที่ภาพนี้ได้ไหม
เออ ไม่ได้
กูไม่ได้ดูตอนเหินฟ้าเลยแล้วมึงไออีรานมึงหยุดตอนเสาบังได้ยังไง
<laughs> หมายถึงบางชูชีพ
เสาบ้านมึงสูงเท่าชูชีพเหรอ
เออเออนะ
เนี่ยเออหยุด
เออ
โอเคเอาภาพใหญ่ขึ้นซิ เอาภาพใหญ่ขึ้นหน่อยลูกขอเป็นภาพใหญ่ขึ้น
เออ อ่ะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ
อย่าเพิ่งอ่าน
แม่ก็ดูไปสิจะอ่าน
ไม่เอากูมึงอ่านไปก็แค่นั้น โอ้ย มันจะขึ้นเหรอ
ขึ้นดิ
มันจะมันหนักแล้วนั่นน่ะ
เพราะเขาบอกว่าคลิปเนี้ยหลายคนต่างโฟกัสไปทางเดียวกันกับการที่ดูความกางเกงโดนล้างเน้นๆจนเห็นต้นขาแน่น
มันหนักนะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าโลกมันจะเอาขึ้นได้อ่ะ
ๆเออเขาบอกว่านั่นแหละงานเนี้ยก็มีคนไปดูกันบางคนบอกว่าอุ้ยขอบคุณที่บอกบุญนะบางคนบอกว่าอุ้ยตายแล้ว skill ตาทองคำเออบางคนบอกว่าคงขึ้นไปนานห่อข้าวไปกินด้วย บางคนบอกว่า
ไม่ไม่ไม่น้องณเดชน์เนี่ยเขาจะลอยไปที่จังหวัดแถวภาคเหนือ
ก็คือ
จังหวัดอ่ะทางภาคเหนือมันจะมีตุง
เออดอยตุง
ไม่ตุงตุงแปลว่าล่ม
เออ
เออตุง
ก็ไปลงที่ดอยตุงไง
ตุง
เออ
ตุง
เออบางคนบอกว่าเอ๊ะดูคลิปนี้แล้วตกลงล่มสีอะไรนะฮะอืมบางคนบอก
นี่ขนาดใส่สามส่วนนะ
อืม
ยังตุงในขนาดเนี้ย
บางคนบอกว่าอยากเป็นยาย่า
อืม อีคนพูดจะเป็นยาฆ่ายาก่อน
อ่ะทำไมอะเขาก็อยากเป็นกับป้า
น้องเขาให้เห็นขนาดนี้เราต้องขอบคุณน้องณเดชน์เขาเออเขายังมีกระจิตกระใจทำบุญทำทานให้พวกกระเทยอย่างพวกเรา
เออ เฮ้ยอย่าไปพูดพวกเราเลยก็แม่
มึงอะไง มึงชอบเมื่อกี้กูเห็นมึงวิ่งเข้าห้องน้ำใหญ่เลย
ไปทำอะไรเยี่ยว
ฮะอืมชอริ้วเฮียง
อืม
ตลกวังข้างข่าว อืมมันสิ่งที่ดีค่ะเอาข่าวพวกนี้ดีกว่าเอาข่าวการเมืองมาให้กูอ่านนะคะกูขอร้องเลยกูไม่อยากอ่านการเมือง
เออ เออ <laughs> เออ
หนึ่งกูง่วงนอนสองกูไม่เสพการเมืองนะคะ
แล้วเห็นนะเด็กตื่นไหม
มันทำให้กูมีความรู้สึกว่าหัวใจกูเต้นรัวแรง
รัวแรงเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
รัวแรง ไม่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 กูตื่นเต้น
เออ ตื่นเต้น
มึงคิดว่าจินกระเทยเนี่ยมันช่างจินตนาการ
แบบอยากขึ้นไปบนชูชีพเลยไอ้ยอยากขึ้นไป
ขึ้นไปทำเหี้ยอะไรบนชูชีพ
<laughs> ขึ้นไปบนไอ้เนี่ย
อยากเป็นสายลัด
มารัดตรงไอ้นี่ไงชูชีพไงหน้าอก
แล้วทำเหี้ยตรงนั้นอ่ะ
อ้าวจะรัดตรงไหนอะ
ตรงเป้าสิ แล้วมึงขอมึงแม่ขอภาพใกล้ๆหน่อยได้ไหมขอใกล้ๆหน่อย
เออ
น้องเดชก็เหมือนรู้งานนะน้องอ่ะ
เออ
ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะลูกนะ
ทำไมอะ
มันทำให้แม่หัวใจหวั่นไหว
ทางที่ดีแล้ว
อืม
ไม่ควรใส่กางเกง
อ่าควรจะเป็น underwear อะไรอย่างเงี้ยแล้วเออขึ้นไป
<laughs> อุ้ย เมปินเด้ออย่างนั้นนะ
ลูกตกเป
เออเพราะสายหลังมันไอ้นี่ไง
เออ แล้วมึงอย่าลืมว่าน้องเป็นลูกครึ่ง
เออ แล้ว
มึงไม่ต้องสืบ
เพราะ เรื่องอะไร
น้องมีความหล่ออยู่แล้วไง
มีความหล่อไง
มีความหล่อมีความ
เป็นแบบ
ตา หล่อตาหวาน
อืม
ดึงดังโด่งดึงโอ้ยสารพัด
<laughs> ดึงสังดู
โด่งดังโด่งดึงดังไงเออคิดอะไรเรื่องเหี้ยๆเออ
อ๋อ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  เออ
นะคะเออนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ดีไหม
ดี
เออ
มันเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐมากทำให้แม่เนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกใบนี
เออ อ๋อตอน้แรกจะฆ่าตัวตายแล้ว พอเห็นอันนี้ปุ๊บ
ตอนแรกทะเลาะกับนักมวยคนนั้นอะจากจะฆ่าตัวตาย
น้ำมันอ๋อเออเพราะอะไรอ่ะ
อืมดูสภาพ พอวันนี้เจอน้องณเดชน์
แต่เขาจะมาลงแขกแม่นะ
อะไรนะ
เขาจะลงแขก
กูยอมกัดลิ้น
กัดลิ้นให้ตายเหรอหรือกัดลิ้นทนตอนโดนลงแขก
กัดกู ตัดลิ้นให้ตายดีกว่าอืม
อ๋อ ทำไมอ่ะเพื่อเพื่อเจอของดี
มึงเอาไหมล่ะ ไม่มึงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเดี๋ยวกูจะให้บอกว่าให้เอาลงแขกมึงด้วย แต่ของมึงไม่ใช่คนนะหมาตัวผู้
ไม่ อะไรอ่ะ เอาไปดูอีกคนหนึ่งดีกว่ากำปั้นบาซูฮะเปิดหน้าใหม่บอกว่าหน้าเด็กโกงอายุไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ไปทำที่เกาหลีมาหล่อขึ้นเยอะเลย
เออล่าสุดครับกำปั้นบาซูออกมาเผยใบหน้าใหม่หลังศัลยกรรมครับเกือบครบเดือนฮะที่เจ้าตัวบอกเลยว่าลุคใหม่นั้นเพิ่มความหล่อปังอลังการมากโดยเฉพาะดวงตาที่ฉ่ำใจเลยออร่าพุ่งแรงแถมยังหน้าเด็กโกงอายุมากๆเลยครับเพราะว่าถ้าใครเห็นบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสี่สิบห้าปีแล้วนะครับ
หล่อ จริงเหรอ
เออโดยนะฮะกำปั้นนะยังบอกได้ว่า ร่าเริงอยู่ไม่กี่วันป่วยซะแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเด็กๆอัปเดตหน้าหลังจากเสริมหล่อมา ยี่สิบแปด วันที่โรงพยาบาลศัลยกรรมที่เกาหลีนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่คอมเมนต์แฟนๆก็ไปชมกันหล่อมั่งหน้าเด็กบ้าง
หล่อ
เออบอกว่าโอ้โหหนุ่มเกาหลีชัดๆเลยบางคนบอกว่ามองตาแล้วแพ้สายตาเลย
ใช่หล่อ หล่อมาก
บางคนบอกโกงอายุเวอร์นะฮะแล้วบางคนบอกว่าเนี่ยรอเข้าที่เข้าทางกว่านี้รับรองเด็กกว่านี้แน่นอนนะฮะ
คือกำปั้นในสมัยก่อนจมูกเขาใหญ่
สี่สิบห้า อ่า
จมูกเขาใหญ่แล้วเขาไปยกแกนมาคงทำกับหมอไทย
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นโป๊ะ มันมันเป็นโป๊ะแล้วก็
เป็นชมพู่ป่ะเป็นเหมือนลูกชมพู่ไหม
จมูกชมพู่จมูกใหญ่เป็นคนเหนือนะผิวดีหล่อหุ่นดีนิสัยดี
อ๋อ กาบ อืม อืม
นะคะแล้วก็เนี่ยแหละพอไปทำที่เกาหลีก็ไปได้หมอเก่งก็งัดจมูกทำแก้ใหม่ตัดปงตัดปีกใหม่แล้วก็ยกขึ้นมาใหม่เสร็จปั๊บกลายเป็นเด็กไปเลย
อืม หน้าเหมือนพระเอกช่องเจ็ดเลยใครจำชื่อไม่ได้แต่เหมือน
หน้าเหมือนพระเอกเกาหลีจ้ะ
เออ
ก็หล่อเลยจบแค่นั้นค่ะหล่อมากด้วยไหมนี่คือหล่อเป็นคนละคนเลยนะ
ดีเลยแหละ อืม
บอกเลยว่าหล่อมาก
แล้วก็เป็นกรรมการในเวทีแม่น็อตใช่ปะ
เป็นเวทีแม่น้อยแต่ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่หรอก
ใช่ ทำไมอ่ะ
บทบาทส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ป้อมวินิตกับอ้วนรีเทิร์นอืมขึ้นมาทำเหี้ยอะไร
เออ <laughs>
ด่าอีจะแล้วโอลิฟ
โอลีฟในกรอบ
เออนะคะเดี๋ยวนี้มันทำได้หมดแล้วค่ะศัลยกรรมนะคะคนเราเนี่ยถึงได้บอกว่านางงามนะนางงามเนี่ยหน้าไม่สวยไม่เป็นไรทำศัลยกรรมได้แต่ถ้าโครงสร้างไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะ
เออ อืม
นะคะอืมโครงสร้างมันทุบไม่ได้ขาสั้นก็คือขาสั้นแขนสั้นก็คือแขนสั้นนะคะ
ครับทำมาแล้ว อืม
เออแต่ถ้าเกิดหน้านี่ทำได้หมดเลยแล้วหมอชอบทำหน้าแบบโลนๆหน้าเหมือนแปะๆ
อืม
มันเสริมได้หมดเลยมันใส่ได้หมดเลย
เหมือนระบายสีเนาะ
ถูกต้องค่ะ
วาดแต่บางคนแบบมีไปแล้วอย่างเงี้ยไปเติมนิดหน่อยหมอบอกหนักใจ
นะ หนักใจ
เออ
นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะต้องขอขอบคุณ เอส เอส Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะต้อง
ครับ
เอส เอส Coffee Plus ค่ะ
ครับดูแลสุขภาพกันเลยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลยนะคุณผู้ชมครับหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรพิเศษซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ